ต้องเข้าใจก่อนว่าไขมันทรานส์จริงๆแล้วคือสภาวะที่เราเอาน้ำมันพืชนะครับแล้วมาแปลงให้อยู่ในรูปที่ทำให้เป็นของแข็งมากขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่าการเติมไฮโดรเจนลงไปนะครับ จะเห็นว่าเขาจะเขียนข้างๆ อย่างเช่นในลักษณะของครีมเทียมก็ตาม หรือว่าจะเป็นเนยเทียมมาการีนที่เราคุ้นเคยกัน จะเขียนว่าเป็น partially hydrogenated lipid คือไขมันที่มีการเติมไฮโดรเจนบางส่วนนะครับ กระบวนการนี้ทำให้ตัวน้ำมันน้ำมันพืชที่เคยเป็นของเหลว กลายเป็นของแข็งขึ้นมาได้ แล้วพอของของแข็งขึ้นมาเนี่ยมันมีตัวที่เป็นลักษณะของผลผลิตที่ติดตามมาด้วยชื่อไขมันทรานส์ครับ ปัจจุบันเราค้นพบว่าไขมันทรานส์เป็นตัวที่เป็นปัญหาต่อการเป็นโรคหัวใจได้ทำให้อุดตันที่เส้นเลือดหัวใจได้ ในช่วงหลังจึงมีการพยายามเตือนรณรงค์ให้ลดการบริโภคเช่นครีมเทียม หรือว่าที่เป็นเนยเทียมที่มีไขมันทรานส์ด้วยนะครับ แต่ว่าในน้ำมันพืชที่เป็นบรรจุขวดเนี่ยครับจะเห็นว่ายังเป็นของเหลวอยู่ครับฉะนั้นโดยสภาวะจริงๆแล้วไม่ได้มีไขมันทรานส์ครับแต่สภาวะจริงๆแล้วการผ่านกระบวนการผลิตนั้นคือกระบวนการผลิตเพื่อกลั่นน้ำมันออกมาให้กลายเป็นไขมันให้เป็นน้ำมันที่เราบริโภคกัน จึงไม่ได้อันตรายที่ว่าครับน้ำมันพืชที่วางขายในบ้านเราเนี่ยรับประทานได้แน่นอนครับสามารถจะบริโภคได้ด้วยความปลอดภัยครับเพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับน้ำมันพืชมีหลายอย่างนะครับและแต่ละอย่างก็มีองค์ประกอบของไขมันที่แตกต่างกันด้วยครับ คอเลสเตอรอลต้องแบ่งว่ามีทั้งตัวดีและตัวไม่ดีนะครับ ตัวที่ดีก็ช่วยให้การทำงานในร่างกายเราดีขึ้น ตัวไม่ดีทำให้เกิดปัญหาของโรคหัวใจได้ ในอดีตเราเคยเชื่อว่าการบริโภคคอเลสเตอรอลเข้าไปโดยตรง จะมีผลต่อปริมาณของคอเลสเตอรอลในร่างกาย ฉะนั้นจึงบอกกันว่าพยายามลดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ แล้วก็รวมถึงอาหารที่เป็นอย่างสัตว์ไขมันสัตว์ที่ว่าด้วย ปัจจุบันเราพบว่าคอเลสเตอรอลจริงๆเป็นเรื่องของการผลิตขึ้นในร่างกายมากกว่า มากกว่าเรื่องการบริโภคโดยตรงนะครับ ฉะนั้น หลังๆจึงไม่ค่อยมีการเตือนเรื่องปริมาณคอเลสเตอรอลแล้วเช่นอาจจะเคยได้ยินเรื่องไข่เป็นต้น เมื่อก่อนเคยเตือนกันว่าห้ามกินไข่เกินวันละสองฟองเพราะคอเลสเตอรอลสูง ปัจจุบันก็ไม่เตือนแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วปริมาณของการบริโภคเข้าไปโดยตรงไม่ได้เป็นผลต่อร่างกาย แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยครับที่มีความสารของการเป็นกรดไขมันอิ่มตัวสูงนี้ยังพบว่าเป็นตัวที่เหนี่ยวนำให้เกิดการเกิดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายได้นะครับ ดังนั้นในเชิงของการแพทย์กระแสหลักจึงพูดเหมือนเดิมครับว่าไขมันสัตว์ซึ่งมีกรดไขมันอิ่มตัวสูง ตัวนี้ไม่ควรบริโภคมาก เพราะสุดท้ายก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายครับ ปัจจุบันสื่อโซเชียลนี่มีอยู่หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram อะไรก็ตามเนี่ยครับ และสื่อหลายๆสื่อเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามายังไง มีที่มาอ้างยังไง หรือคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนพูด บางครั้งเป็นข้อมูลที่มาจากต่างประเทศแล้วแปลกันมาด้วย หลายๆอย่างเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการสุขภาพเนี่ยครับว่ามันขัดกับเรื่องของการแพทย์กระแสหลักอาจจะเป็นมุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ แต่เชิงการแพทย์กระแสหลักเป็นสิ่งที่มีการทดสอบวิจัยกันมาเป็นเวลานานแล้ว องค์การอย่างองค์การอนามัยโลกก็เป็นองค์การที่การันตีได้ว่าน่าเชื่อถือ ฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องเลือกในการเสพสื่อให้ดีนะครับ ฟังได้แต่ว่าต้องเช็คด้วยว่าจริงๆในเชิงกระแสหลักนี่เขาใช้อะไรอยู่นะครับเผื่อเราจะได้ไม่เกิดอันตรายจากการไปเชื่อตามโซเชียลที่ว่าครับ